อย่าท้านะ EP.4 รางวัลมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทให้กับผู้ชนะทันทีค่ะ
สู้เขา
ไม่อยากสู้เลย
ไปเลยเลยเลย ไม่เอาอะไร ฮะ เอาอะไร
ล่าสุดพี่ผมร้องไห้
มันมีอันนึงมันแปลก
รายการนี้คือรายการที่สุ่มจับคนในออฟฟิศเข้ามาร่วมการแข่งขันชิงรางวัลและกระชับความสัมพันธ์อันดีงามดีงามให้แก่คนในออฟฟิศ โดยรายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิงและความสนุกสนานให้แก่ผู้ชมทุกท่าน ขออภัยหากมีคำหรือพฤติกรรมที่ไม่สุภาพสู้ๆนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะคุณจุ๊บ คราวที่แล้วคุณเป็นพิธีกรใช่ไหมคะ รอบนี้คุณก็ต้องเป็นคนจับฉลากพิธีกรนะคะ
ฉันชอบอย่างยิ่งค่ะ
ทำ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 
ดิฉันขอไปส่งต่อกับหน้าที่อันใหญ่หลวงนี้ ผู้โชคดีคนต่อไปที่จะเป็นพิธีกรของเราคือคุณพ็อปค่ะ
หุ้นส่วน 10% ด้วย
เว้ย แบ่งบ้าง
พ่อแม่ต้องภูมิใจในตัวหนู ผู้เข้าร่วมคนแรก มาแล้วลูกจ๋า สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้จะมีผู้ร่วมโชคดีไปกับเราอีกหนึ่งท่าน คนนี้ ไปมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
แล้วมึงเข้าไป
อ๋อไอ้นั่นน่ะนะไอ้หน้ามาเตอร์เหรอ ไปไอ้หนูตามพี่มา สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้พบกับผู้โชคดีที่ได้เล่นกับเบียร์นะคะ ใครชื่อไอซ์ฮะ ใครชื่อไอซ์ฮะ จับต่อเลยจ้า
โอเคค่ะ มาจ้า ไม่รู้นะว่าจำหน้าได้หรือเปล่า น่าจะใช่คนนี้มั้ง ใครชื่อ เม้งค่ะ
เจอกันค่ะ วิเจอตัวแล้ว ตามมาจ้ะ ขอเชิญคุณครีมค่ะ คุณครีมจับคนต่อไปเลย
โอ้โห
ใครชื่อธนา อ๋อ น้องแทน เชิญน้องแทนค่ะ แอ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับป๊อปนะคะ พิธีกรจำเป็นในรายการอย่าท้านะ EP.4 กับตอนที่มีชื่อว่าเปรี้ยวทนได้ ก่อนที่เราจะมารู้กับกฎกติกากันนะคะ เรารู้จักผู้เข้าแข่งขันทั้ง 5 คนกันเลยก่อนดีกว่านะคะ เริ่มจากคนแรกเลยค่ะแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบียร์นะคะ หนูหายโกรธพ่อก็ได้ค่ะ แต่พ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกซื้อสมิดาให้หนูนะคะ
คนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอค่ะ อาหมวย ไรเนี่ย อะไรอะ
ไรเนี่ย สวัสดีค่ะ เม้งท่าน้ำนวลปลากระพงท่าน้ำปลา
ค่ะครีมค่ะครีมใส่คองใจไม่ถึงอย่าทะลึ่งลอง
ของผม
ครับสวัสดีครับแทนบางใหญ่หัวใจสี่ดวง แป๊บมีของมาให้ มีของมาให้
ถุงขยะ
โอเคค่ะ หลังจากที่เรามารู้จักผู้เข้าแข่งขันทั้ง 5 คนแล้วนะคะ เรามารู้กฎกติกากันเลยดีกว่าค่ะ กติกาการเล่นในเกมนี้ก็คือใครที่อมลูกอมเป็นจำนวนมากที่สุดและค้างไว้ใน 3 นาที จะถือว่าเป็นผู้ชนะค่ะใครอมได้น้อยที่สุดจะถือเป็นผู้แพ้นะคะ แต่สำหรับผู้ชนะเราจะมีรางวัลมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทให้กับผู้ชนะทันทีค่ะ
โอ้ยยอด
เอาไปสร้างตัวเลย
มาเนว
ตื่นเต้น ปวดขี้เลย
มันคือลูกอมอะไรอ่ะ
ลูกอมสเปรย์สปรา
ผมไม่ต้องแข่งนะป่ะ
ขออนุญาตนับก่อนได้ปะคะ
ทำไมต้องการนับแล้ว ก่อนเริ่มการแข่งขันนะคะ เราจะมีธงขาวให้สำหรับผู้แพ้ ถ้าสมมติใครขอธงขาวจะถือว่าเป็นผู้แพ้ทันทีนะคะเริ่มเกมได้เลยค่ะ
วิเริ่มเลยเหรอ
เริ่มที่คุณแทนได้เลยค่ะ
สู้เขา
ไม่อยากสู้เลย
ไปเลยเลย
สู้เขาเอ้ย
เร็วอย่าเข้าไปให้ได้มากที่สุด เร็วๆอย่า
เปรี้ยวปากว่ะ
กินไหมล่ะ
ถ้าพี่เป็นแทนพี่ก็ใส่ไปทั้งจาน
จริง
กรอบเลย
กรอบเนี้ย
เฮ้ย
อะไร
ไม่ไหวแล้วแม่
ให้นับเวลาให้จับเลยนะ
เวลา
อร่อยละ
กรามเปรี้ย
ก็ถ้าไม่ไหวก็แค่ยกธงขาวอะค่ะ
แต่ดูคนนี้คนปากเก่ง มันจะได้สักกี่เม็ด
ตอนนี้รับรสอะไรไม่ได้เลยไปพักกลางวันอ่ะ
จริงเหรอแล้วนี่รสอะไร เปรี้ยวแบบตะโกน
แต่พอมันหายเปรี้ยวก็
อร่อยไหม
ก็ยังเปรี้ยวอยู่ แสบคออยู่นะ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แต่มีตัวช่วยนะ พี่มีตัวช่วยเป็นบุคคลช่วยอมให้นะ
อมเนี่ยเหรออ๋อ แล้วใครอ่ะ
ครบ3 นาทีแล้วค่ะ กินไปทั้งหมดกี่เม็ดคะ
30 กว่าเม็ดอ่ะ
เอาดี
30 เม็ด
อ๋อ
แค่10
10
30แบบคือที่เหลือในจาน
คนต่อไปไปที่คุณครีมได้เลยค่ะ
กินให้เด็กมันดูค่ะ
1 2
2เว้ย
3
ชามันชา
พอแค่นี้ก็ได้นะพี่ครีม
2
ของจริง
12
12
13
อะไร
พร้อมจับเวลา
แล้ว
ทำไมไม่คุยกันอ่ะ น้องถามทำไมไม่ตอบอ่ะ
หน่อยพี่
อุ้ยแกบอกน่ารักอ่ะชอบอ่ะมันสเปคเลยอ่ะ
สาวแบ๊วๆเงี้ยเหรอ
พี่คิมนิ่งไป
เออ
เฮ้ย เอ้า
ยังไม่ครบอีกหรอ อยากกินแล้ว
สรุปคุณทีมได้ทั้งหมดกี่เม็ดคะ
13 เม็ดจ้า สู้ๆนะคะเด็ก
คนต่อไปเชิญคุณเม้งได้เลยค่ะ
มาจ้า
ๆสู้เขานะคะสาว
ทีละสองเลยปะ
อุ้ย
เออมันเก่ง
เกินเบอร์
ช่วยนะสอง
สอง
ก่อนหน้านี้เขาทำไว้ดีมากเลยนะ
หนูก็เก็บไว้ตรงไหนดีวะ
โอ้มันเก่งมันเก่งมันเก่ง
คุณมาเหรอ
เพิ่มโอ้ยเหี้ย
ตรงนี้เฮียแล้วเหรอ
เหี้ยอะไร
ไม่เอาอะไร ฮะ เอาอะไร
เอ้ารอฟังอยู่เมื่อกี้พูดอะไรเนี่ย
พูดถึงเรื่องไหนแล้วเนี่ยงงล้ำเฉยล้ำเฉย
ละครไม่
เหลืออีก1 นาทีเหลืออีก1 นาที
คุณมีเวลาอีก1 นาที ตอนนี้คุณจะต้องกลืนลงคอให้หมดนะคะ
โอ้ยกลืนจริง
เรื่องหนึ่งอะ
เลยอ่ะ
5 4 3 2 1
สรุปคุณเม้งได้กี่เม็ดคะ
16ค่ะ
เชิญคนต่อไปคุณไอซ์ได้เลยค่ะ
สู้เขาไอ้สู้เขา
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ16ใช่ป่ะเอา30ไปเลยป่ะ
1
ได้เรื่องอยู่นะ
2 11 12 18อุ้ย19เก่งมากอ่ะโอ้ยเหี้ย19
อะไรวะน่ะ
น้ำลายหลดเหรอน้ำลายหลดอ่ะ
ไม่ไหวก็แค่คายออกมาแล้วก็คงขาว
ผ่านไป30 วิ
ไม่ต้องพยายามพูดก็ได้ ไอ้ผมทรงนี้ใครตัดให้เหรอ ฮะ
ตัดเอง
เออตัด เอาง่าย ล่าสุดพี่ผมร้องไห้
ขาวไหมเดี๋ยวไม่ขาวไหม
ขอโทษ
โอ้ยยอมแพ้ยอมแพ้
ใช่หรอไม่ทันหรอ
สรุปคุณไอซ์ได้ทั้งหมดกี่เม็ดคะ
19
19เม็ดถือว่า
แพ้ต่อ
แพ้นะคะเนื่องจากคุณไอซ์ได้ทำการบ้วนออกมา
ค่ะคุณไอช้างกลางรายการ
เชิญคนต่อไปคุณเบียร์ได้เลยค่ะ
เอาล่ะตรงนี้แหละไปดูเลย
1 2 7 พอแล้ว
มีภาระอะไรหรือเปล่าเนี่ยยัดขนาดนี้เนี่ย
เก่งมาก พอแล้ว
ทำไมทำหน้าแบบนี้
เป็นไง
ขอเพลงโกโกวาหนึ่ง step นะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวา
เขาต้องแบะปากใส่กันน่ะ
มันดูดออก มันมีอันนึงมันแตก
อีก30 วิค่ะ
อุ้ยเก่งอ่ะ
อีก10ค่ะ
5 5 4 3 2 1
สรุปคุณเบียร์ได้ทั้งหมดกี่เม็ดคะ
18 เม็ดฮะ
ผู้ชนะในวันนี้นะคะ ก็คือคุณเบียร์ ผู้แพ้ตกเป็นของคุณไอซ์นะคะเนื่องจากคุณไอซ์ยกธงขาวยอมแพ้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแจกรางวัลให้กับผู้ชนะนะคะนั่นก็คือคุณเบียร์นะคะ รับของรางวัลมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ
อะไรอะคะ
นั่นก็คือนี่ค่ะปลากระป๋องค่ะปลากระป๋อง3ตัวได้รับเงินแสนค่ะติดต่อได้ที่กรมศุลกากรเลยค่ะ
นี่ที่กูอมไม่13 เมตรจริง
ลูกนี่กูบ้วนถ่ายใหม่เลย กูจะบ้วนออกให้เหลือแค่2 เมตรให้แพ้ไปเลย
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เปรี้ยวทนได้ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับ EP หน้านะคะ มารอติดตามกันดูนะคะว่า EP ต่อไปจะเป็นอะไรสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจจะไม่เปรี้ยวเผ็ดฟันนะคะ แต่รับรองว่ามันแน่นอน มาดูกันนะคะว่า EP ต่อไปจะเป็นรสชาติไหน